สวัสดีครับผมณัฐชนนท์นะครับวันนี้ครับพาท่านครับมาชมที่ดินแปลงติดถนนนะครับในตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเกาะตาพุดหรือว่าวัดศรีมฤหาทายวันนะครับ วัดนี้ครับมีหลวงพ่อชื่อดังนะครับขึ้นชื่อเรื่องตาทิพย์นะครับผมพรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เสริมสิริมงคลนะครับ ผมว่ามาลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับมี ตลาดนัดด้วยเป็นตลาดนัดใหญ่ของชาวชุมชนวัดเกาะตาพุดนะครับหาซื้อของกินเนี่ยสะดวกมากๆนะครับผมแล้วบริเวณละแวกแถวๆนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านใหญ่มากนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับผมลาดยาง2เลนเลยนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ครับที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับเนี่ยรัศมีถนนนะครับกว่าจะไปถึงตรงแนวเขตที่เราเห็นเป็นรูปเสาใช่ไหมครับเหลืออีกกว้างมากนะครับผมแปลงละ200ตารางวาราคาอยู่ที่แปลงละ 350,000 เท่านั้นนะครับผมแค่พามาดูบอกขายที่ดินไม่พอนะครับผมพามาอัปเดตด้วยบริเวณด้านข้างครับตรงเนี้ยแปลงติดๆกันเลยครับ มีคนกรุงเทพได้มาปลูกสร้างบ้านแล้วนะครับเป็นลักษณะบ้าน2ชั้นนะครับถมที่ดินเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กขึ้นมาแล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราใครที่อยากจะมาปลูกบ้านแถวนี้นะครับท่านได้เพื่อนบ้านแล้วได้ทั้งชาวบ้านดั้งเดิมนะครับหรือว่าจะได้เพื่อนบ้านเป็นคนกรุงเทพนะครับมีสมใจเลยที่นี่นะครับมีความหลากหลายครับเพราะว่าทางด้านหลังทางด้านแปลงทางด้านนู้นนะครับเขาก็จะเป็นที่นาปลูกนาเอาไว้นะครับทางด้านตรงนี้นะครับก็จะมีอ้อยบ้างอะไรบ้างนะครับผมถัดไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นแปลงแบบชาวบ้านทำสวนแบบเกษตรผสมผสานอะไรอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามครับเขาปลูกพวกอินทผลัมเอาไว้หรือว่าปลูกมะม่วงอย่างเงี้ยถือว่าที่นี่ครับมีความหลากหลายบ้างมากเลยนะครับดินก็ดีนะครับดินเนี่ยดำเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับจะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ดินจะออกเหนียวๆหน่อยนะครับที่นี่นะครับผม แนวขอบเขตดีกว่าแปลงนี้ครับได้เห็นวิวด้วยนะครับมีวิวภูเขานะครับที่อยู่ทางด้านนู้นครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของแนวขอบเขตนะครับเริ่มจากตรงนี้ครับแนวชัดเจนมากนะครับหลักหมุดก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม มีหมุดแนวหลักเขตทุกตัวชัดเจนแน่นอน แปลงนี้ 200 ตารางวา หน้ากว้างจากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ แล้วก็ไปทางด้านซ้ายมือจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 16 เมตรครับผม ความลึกเข้าไปจนถึงด้านหลังนะครับ ถึงเสาด้านหลังทางด้านนู้นนะครับผม 52 เมตร 200 ตารางวา ราคา 350,000 เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้การลดราคาเนี่ยใครที่สนใจเนี่ยรีบๆเข้ามาเลยนะครับผม ไม่ใช่แค่แปลงเดียว มีถึง 2 แปลงครับ เนี่ยครับผม พอมาถึงตรงนี้ แนวเขตแปลงถัดไป ก็คือต่อจากตรงนี้เลยนะครับผม จากตรงนี้ครับไปจนถึงเสาแนวรั้วของบ้านที่เขาปลูกสร้างใหม่นะครับ หน้ากว้าง 16 เมตรเช่นกัน ความลึกเข้าไปจนถึงด้านท้ายนะครับ ก็คือ 52 เมตรนะครับ 200 ตารางวา ราคา 350,000 เช่นกัน ถ้าเกิดว่าใครซื้อแค่ 200 ตารางวาเนี่ยคิดว่าปลูกบ้านไม่พอ แนะนำว่าให้ซื้อควบเลยนะครับผมเป็น 2 แปลงก็เท่ากับว่า 1 ไร่นะครับ โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับ เรื่องของไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวบ้านหลังเนี่ยเขาก็จะเดินเสาไฟฟ้ามาเราเห็นอยู่ตรงนู้นแล้วใช่ไหมครับผมแนวเขตตรงนู้นนะเราเดินมาอีกต้นหนึ่งก็ได้นะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณราวๆสัก8,000 บาทนะครับผมส่วนเรื่องของน้ำประปาครับมีอยู่ตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้เราสามารถที่จะไปขอมิเตอร์น้ำเอามาใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปลูกสร้างบ้านนะครับผมในเรื่องของหลักหมุดของโฉนดใช่ไหมครับนี่โอเคให้ดูเลยเนี่ยครับเป็นหลักเขตของกรมที่ดินเลยนะครับผมรบราชบุรีด้วยนะครับผม แปลงนี้ครับหันทิศทางเนี่ย ไปทางด้านถนนลาดยางใช่ไหมครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนลาดยางเนี่ยประมาณราวๆ1 เมตร ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาอยู่เนี่ยก็ถมเข้ามานะครับถมเฉพาะส่วนที่ต้องการจะปลูกบ้านก็ได้นะครับ เหมือนอย่างบ้านข้างๆ หรือว่าเราอยากจะถมทั้งแปลงก็ได้นะครับผมทางด้านเนี่ยเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับผมแต่ว่าในการปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราก็เลือกทิศเลือกทางเอาว่าจะอยู่ทางด้านทิศใต้หรือว่าอยู่ด้านทิศเหนือดีนะครับผม โอ้ลมเย็นสบายมากและจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามีวิวเขาโดยล้อมรอบและที่ตรงเนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นชุมชนที่ใหญ่นะครับผมห่างเราไปเนี่ยประมาณสัก1 กิโลกว่าๆนะครับจะเป็นวัดเกาะตาพุดใช่ไหมครับแล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับส่วนร้านค้านะครับมีตามรายทางเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปแหล่งท่องเที่ยวอย่างโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเนี่ยก็ประมาณราวๆสัก10 กิโลเห็นจะได้นะครับถ้าเกิดเราจะเข้าตัวตลาดโพธารามใช่ไหมครับก็20 กิโลถ้าเกิดว่าจะเข้าตัวเมืองราชบุรีเนี่ยแค่21 กิโลเมตรเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ มาจากกรุงเทพระยะทางห่างจากกรุงเทพเนี่ยทั้งหมดนะครับอยู่ที่130 กิโลเมตรนะครับ โอ้เนี่ยครับได้วิวเขาตรงนี้1ลูกตรงนู้นอีก2ลูกแล้วก็เป็นวิวเขาที่ไม่ใช่เขาหัวโดดๆมานะครับแต่ว่าเป็นทิวไล่ไปเรื่อยนะครับแล้วก็มีความเป็นชุมชนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับให้โทรหาผมณัชนนท์ครับผม 5563 แปลงละ 200 ตารางวา ราคาแปลงละ 350,000 มี 2 แปลงซื้อควบได้นะครับผม แล้วก็สำหรับการที่จะกดติดตามนะครับ หรือว่าจะฝากขายนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติ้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 งไว้นะครับผมบ้านและที่ดินทำเลดี ซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับ วันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย